คนไข้ครับกระดูกอ่อนแตกนะครับ
ฮะ
หมอแนะนำว่าควรเลิกเล่นบาสนะครับ
มันห่อเหี่ยวมันท้อไหม
จิตตกขั้นรุนแรงเลยครับคือคนเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ไปไหนเลยทั้งวันเดือนหนึ่งอะครับอย่าเอามันมาทำให้เราต่ำลงผมว่ามันต้องก้าวไปทีละนิดทีละนิดครับ
อืม
ผมเจอทุกวันเหมือนกันเรื่องที่มันเศร้าเรื่องที่มันย่อท้อมีครับมีอยู่แล้ว
วันนี้เราอยู่กับชายหนุ่ม มีนัดพูดคุยกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาหายไปประมาณเกือบปี หายไปไหนคะคุณ ทำไมแฟนบาสหลายคนบอกเอ๊ะ ปาล์ม หายไปจากสนามบาสไปไหนมา
ก็ไปรักษาตัวครับผ่าตัดปี63ก็คือ2ปีที่แล้วเกือบปีกว่าๆครับผ่าตัดข้อเท้า
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบหายไปยาวเลยบวกกับโควิดด้วยครับก็เลยแบบตอนนั้นไม่ได้มีรายการอะไรแล้ว
อ๋อแต่ตอนนี้กลับมาได้เต็มร้อยแล้วยังคะ
ยังครับก็ประมาณ 60% จากเมื่อก่อนคือ
อ่า
ตอนที่ผ่าตัดเนี่ยต้องบอกว่าผ่าตัด3รอบอะไรเงี้ยครับแต่ว่ายังไม่หายดีต้องกลับมาช่วยสโมสรก่อน
อ่า
กำลังแบบก็เลยแบบว่าเล่นประคองอาการไป
หนักเลยใช่ไหมคะหรือยังไง
ช่วงนั้นผ่าตัดหนักครับก็คือไป MRI ข้างซ้ายก่อนเพราะว่าเริ่มข้อเท้าเริ่มไม่ไหวแล้วคือแบบช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือผมซ้อมหนักมาก
อืมอืมอืม ค่ะ
ซ้อมหนักซ้อมหนักซ้อมหนักเจ็บก็ยังซ้อมเจ็บก็ยังซ้อมจนแบบร่างกายไม่ไหว MRI มาปั๊บหมออ่านผล หมอมองหน้าผมแล้วบอก คนไข้ครับครับ กระดูกอ่อนแตกนะครับ
ฮะ
หมอแนะนำว่า ควรเลิกเล่นบาสนะครับ
กระดูกอ่อนข้อเท้าแตกแล้วข้อเท้ามันเป็นอวัยวะสำคัญในการที่จะเล่นบาสแล้ววินาทีที่คุณหมอบอกว่าคุณควรเลิกเล่นบาส
คืองงว่าแบบแตกได้ไงคือทุกวันนี้ยังใช้ชีวิตและเล่นบาสได้ปกติอะไรเงี้ยครับแล้วแบบพอไปให้หมออีกคนนึงอ่านหมออีกคนนึงก็อ่านด้วย
เออ
เขาก็บอกเอ้ยคนไข้ตอนนี้คนไข้เดินได้ยังไงเนี่ย มีเอ็นอักเสบกระดูกอ่อนแตกกระดูกงอกอะไรเงี้ยครับแบบเต็มเลย
ในข้อเท้าหนึ่งข้าง
ในข้อเท้าข้างซ้ายก่อน ใช่ครับ ผมถามว่าโทษนะครับแล้วมันเกิดได้ไงครับเขาบอกว่าอ๋อก็คือแบบตอนที่คนไข้แบบว่าเล่นเนี่ยถ้าคนไข้เจ็บ
อ่า
แล้วตอนคนไข้ยังไม่หายดีคนไข้ก็ฝืนเล่นเนี่ย
แต่มันก็สะสมมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ สะสมใช่ครับใช้คำว่าสะสมก็คือเราไม่ได้สนใจไงคือเราพักหายพักหายแล้วก็แบบ เราเป็นบาสอาชีพไงครับเราซ้อมต่อคือเมื่อก่อนอ่ะต้องยอมรับว่ามันยังไม่มีวิทยาศาสตร์การกีฬา การเข้าถึงข้อมูลยังไม่เยอะแล้วแบบสิ่งที่ผมรู้อย่างเดียวคือทำไงก็ได้วิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่ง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 ให้เต็มที่
อ่า
หรือก็แบบ เป็นเรื่องของใจก็คือโค้ชจะสอนผมว่าถ้าเจ็บเจ็บนิดเดียวก็ฝืนต่อมันเป็นเรื่องของใจต้องสู้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยโดนปลูกฝังมาอย่างนั้นก็แบบเรื่องการเล่นเวทเรื่องการทำกล้ามเนื้อไม่สนใจเลย
อืม อ่า
มันก็เลยค่อยๆสะสม
หลายปีเข้าให้
ค่อยๆสะสมหลายปีแล้วมันก็แสดงอาการตอนเนี้ยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับใช่
อ่าฮะแล้วเท่ากับว่าเป็นแค่ข้างซ้ายข้างเดียวหรือว่ามีอีก
ก็คือ ตอนนั้นไปข้างซ้ายก่อน หมอแบบเอาไงผ่าไหม ผมก็เลยตัดสินใจผ่าครับ ผมเดินไม่ได้อยู่เดือนครึ่งอ่ะก็คือผ่าแล้วเขาห้ามลงน้ำหนักเลยครับ ผมแบบตกใจแบบเฮ้ย
เนาะ
เห็นกระดูกน่อง ตัวเองคือร่างกายไม่ได้ใช้มันจะเสื่อมสลายใช่ไหมครับกล้ามเนื้อหายแบบเห็นกระดูกแบบอย่างนี้เลยครับ
อ่า
<laughs> กลัวเลย
คืออยู่กับการเห็นตัวเองแบบนั้นสภาพจิตใจมันแบบมันห่อเหี่ยวมันท้อไหม
ใช่ครับ ช่วง2 อาทิตย์3 อาทิตย์แรกไม่ท้อหรอกครับ แต่แบบพอเริ่มนานๆเข้าเราเริ่มลงน้ำหนักไม่ได้ก็ช่วงผ่าครั้งแรกก็มีนิดหน่อยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เว้นมา6 เดือน
ค่ะ
มันก็แบบยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่หรอกครับจริงๆต้องใช้เวลาปีนึง แต่แบบหมอสันนิษฐานว่าข้างซ้ายเป็นแล้ว ลอง MRI ข้างขวาไหม
อ่า
ผมก็บอกได้ครับเอาดิซ่อมให้หมดเลย
คือไหนๆก็รักษาแล้ว
<laughs> ใช่ครับซ่อมเลยมาเลยครับถ้ามีนะ
อืม
ผมเชื่อเลยไม่มีไม่เจ็บผมไม่เจ็บ MRI มาปั๊บ กระดูกอ่อนแตกเหมือนกันครับ
ที่ข้อเท้าเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ
อ่า
เนี่ยหนึ่งอะนะ สองเอ็นขาดครับผม
เอ็นขาดด้วยเดี๋ยวนะ
เอ็นขาด
คุณปาล์มค่ะคุณใช้ชีวิตเดินยังไงอยู่ในสนามบาสยังไงแต่คุณใช้ชีวิตเหมือนคนปกติมากๆเลยที่ผ่านมาถูกไหม
ปกติมากครับผมคือ <laughs> งงก็คือแล้วก็แบบมีกระดูกนิดหน่อยกระดูก
อ่า
งอกนิดหน่อยที่เอ็นร้อยหวาย
อืม
เพราะว่าผลจากการที่เอ็นขาดมาเลยทำให้ข้างหลังเนี่ยครับ ไปเสียดสีตลอดเวลาแบบมันไม่มีแบบข้อเท้าไม่เสถียร
ค่ะ
หมอก็บอกเหมือนเดิมว่าจริงๆอ่ะ มันเกิดจากอดีตหมดเลยที่แบบ คนไข้ บาดเจ็บ
อ่า
อะไรเงี้ยแล้ว แบบกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพอแล้วไปฝืนต่อมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วผ่าตัดต่อเลยทันทีไหมคะข้างขวา
ตัดสินใจเลยครับเว้นไปเดือนเดียวปั๊บ ให้หมอลงมีดเลยแต่หมอบอกว่าคนไข้อันเนี้ย มันพิเศษหน่อยคืออันเนี้ยข้างเดียวจบ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยจะต้องเลือกว่าจะผ่าหน้าหรือหลังก่อน
เดี๋ยว
เพราะว่ามันฟื้นฟูคนละแบบ
อ่าแล้วคุณเลือก
เอาหน้าก่อนเอาข้างหน้าหนักกว่ามีกระดูกอ่อนแตกเอ็นขาดแล้วก็กระดูกงอก
โอ้โห คือวินาทีที่หมอบอกว่าข้อเท้าคุณเป็นอะไรบ้างเนี่ยแล้วเขาบอกว่าคุณต้องอาจจะต้องเลิกเล่นบาสนะตอนนั้นคุณรู้สึกแบบเฮ้ยอยากดื้อต่อไหมไม่เอาอะเราอยากเล่นบาสต่อหรือว่าเราแบบอ่ะโอเคเลิกเล่นก็เลิกเล่นรักษาตัวเอง
คือวินาทีนั้นที่ได้ยินจากหมอคนเดียวอ่ะ มันเบลอครับมันรู้สึกเบลอว่าแบบ เรารับข้อมูลมาก่อนแต่แบบเรายังจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้คือมันแซดนะครับคือเราอยู่กับกีฬาบาสมาตลอดไงครั้งที่สองเนี่ยหนักเลยครับแบบ คือช่วงนั้นบวกกับแบบ ต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะครับอยู่บ้านอย่างเดียว
อ่าฮะค่ะ
ผ่าครั้งที่2ก็เดินไม่ได้อีก
ค่ะ
เดินไม่ได้อีกเดือนหนึ่ง จิตตกขั้นรุนแรงเลยครับคือคนเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ไปไหนเลยทั้งวันเดือนหนึ่งอะครับก็เลยเจ็บจิตตกทุกอย่างเลยแบบรู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่านู่นนี่นั่นตามภาษา
อืม อืม
แต่คือได้ครอบครัวแบบให้กำลังใจ
อืม
อันนี้สำคัญมากครับผมก็เลยได้เรียนรู้
คือตลอดเวลาที่นอนรักษาตัวมีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะคือรักษาอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าไม่สามารถเดินหรือว่าลงน้ำหนักเท้าเดินไปทำอะไรเองได้ก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ที่คอยช่วยประคับประคองหรือยังไงคะ
ใช่ครับ
คุณผ่านมาได้มันหนักนะ
ยังนะครับยังแค่2รอบ
มีอีกรอบหนึ่งเหรอ
อีกรอบหนึ่งคือเว้นอีก2เดือนผมต้องผ่าเอ็นร้อยหวาย
อ่า
คือประเด็นคือข้างขวาเนี่ยต้องใช้เวลาปีหนึ่งนะกว่าจะฟื้นฟูผมต้องผ่าเพิ่มอีกแล้ว
ค่ะ อ่า
ก็เป็นเอ็นร้อยหวายก็คือกระดูกงอกประมาณปีกว่าละตอนนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ปี2เดือนก็ ผ่าเอ็นร้อยหวายก็เดินไม่ได้อีกเดือนหนึ่งครับ
อ่า อ่า
แต่ทีเนี้ยคือผม ผ่าหมดแล้ว ก็เลยแบบ ลองเลยก็คือเราตั้งใจกับตัวเองว่าเราจะลองสู้ดูสักครั้ง สู้ตรงนี้คือแบบ ลองพยายามทำยังไงก็ได้ให้เรากลับมาเล่นให้ได้ โอเคถ้าเรากลับมาเล่น แล้วไม่ไหว เลยคือแบบเจ็บทรมานมาก เราหยุดเราไม่ฝืนสังขาร
ค่ะ
แต่เราจะพยายามก่อนครับ
อ่า
ก็คือตั้งแต่เดินหมออนุญาตให้เดินได้วันแรก
อือฮึ
ผมเดินกระเพกไปผมไปหานักกายภาพแล้วไปเข้ายิมเลยครับไปทำกล้ามเนื้อเลย
หมายถึงว่าหลังจากที่นอนพักรักษาตัวมาประมาณปีกว่าแล้วก็กลับไปกายภาพ
โอ้ ก็ใช่ระหว่างนั้นก็มีกายภาพบ้างครับแต่แบบทำอะไรไม่ได้มากไง
อืม
แต่ว่าหลังจากครั้งสุดท้ายแล้วปั๊บผมซีเรียสเลยไปกายภาพด้วยการ เล่นเวท ทุกวัน
คือพูดง่ายๆว่าพอหลังจากที่เราผ่าตัดทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว แล้วก็กลับมามีโกมีเป้าหมายในใจตัวเองว่า ถ้าเกิดครั้งนี้เจ็บอีกจะไม่ฝืนอีกต่อไป ถูกไหมคะ
เขาเรียกว่าเจ็บแบบเล่นไม่ได้อะพยายามแล้วยังไงก็แบบไม่ไหวแสบขั้นรุนแรงอะไรเงี้ย
อ่า
ต้องลองอีกสักพักหนึ่งครับไม่ได้
อันนั้นถึงจะเลิก
ก็หยุด ครับ
แต่พอกลับมาแล้ว
ใช้เวลา8เดือน 8-9 เดือนครับ ซึ่งมันยังไม่หายดีมันต้องใช้เวลาปีกว่า
อ่าฮะ
แต่ผมต้องกลับมารับใช้สโมสร
อ่า
เพราะว่าตัวสำคัญดันไปเล่นลีกต่างประเทศ กลับมาเดือนแรกผมเล่นได้แค่10นาทีและก็ซ้อมได้แค่วันละชั่วโมงซ้อมวันเว้นวันด้วยครับพอเอ็นร้อยหวายยังแบบไม่ไหว
ค่ะ
เริ่มแข่งเดือนต่อไปผมแข่งแมตช์แรกผมโดนด่ายับเลยครับ
เนาะ
วิ่งไม่ค่อยได้เคลื่อนที่ช้าลง คือแข็งแรงจริงแต่แบบว่า movement ทุกอย่างมันแบบเราห่างสนามไปเกือบ2 ปีอะครับ
คำว่าโดนด่านี่หมายถึงแฟนๆด่าหรือว่าโค้ช
โดนเพื่อนร่วมทีมด่าโดนโค้ชด่าแบบว่า
เพื่อนร่วมทีม
คือเราไม่ใช่ตัวเองเหมือนเมื่อก่อนนะครับแบบช้าลง
แต่ทุกคนก็เข้าใจไหมว่าเราเพิ่งจะหายเจ็บกลับมานะ
เข้าใจครับเข้าใจทุกคนเข้าใจแต่คือผลงานของทีมก็เป็นที่ตั้งใช่ไหมครับเราก็เคยเป็นตัวสำคัญมาอะไรเงี้ยแล้วเรากลับมาอาจจะมีความคาดหวังอะไรเงี้ยพอคาดหวังเราทำไม่ได้ตามนั้นก็อาจจะมีแบบว่าเสียง
วิพากษ์วิจารณ์
วิ จารณ์แต่ผมมองว่าอย่างนี้หลังจากวันแรกมันคือกำลังใจนะคือเขาแบบ บ่นเราเนี่ยแหละอยากให้เราเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
ผมไม่เป็นไรผมก็สู้ต่อผมซ้อมไปอีก1 อาทิตย์2 อาทิตย์เฮ้ย ผมแบบมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเพราะผมแบบเริ่ม on court เริ่มแบบ feel เก่าๆเริ่มกลับมาพัฒนาการเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา จากซ้อมวันละชั่วโมงเอ้ยเหลือซ้อมได้ซ้อมวันละ2 ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
อาจจะต้องพักวันหนึ่งก่อนนะอะไรเงี้ย แล้วก็ ผลงานแต้มอะไรเงี้ยเริ่มกลับมา
อืม
เริ่ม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 กลับมาปุ๊บจนรอบชิงครับรอบชิงนั้นรายการ TBL Thailand Basketball League
ค่ะ
แข่งปุ๊บได้แชมป์
อ่า
ได้แชมป์แล้ว ก็ดีใจแล้วหนึ่งแต่พอหลังจากนั้นคือเขาประกาศรางวัลผู้เล่นก็มี
อืมอืม
shooting ยอดเยี่ยมจ่ายยอดเยี่ยมปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มีอะไรผมไม่ได้คาดหวังอะไรสุดท้าย เขาประกาศให้ผมได้ MVP ของรายการนั้น
อ่า
ช็อกเลยครับ
เป็นการกลับมาที่คุณไม่ได้คาดหวังแต่คุณได้รางวัลผู้เล่น MVP
คือคาดหวังแค่ว่าผมกลับมาเล่นให้ได้
แค่นั้น
แค่นั้น
อ่า
กลับมาเล่นให้ได้พอไม่ต้องการรางวัลอะไรขอแค่กลับมาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้คือเกินคาดไปเยอะ
อืม แต่มันก็ถือว่าเป็นกำไรเป็นการตอบแทนในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอดทนแล้วก็พยายามมามากๆเลยถูกไหมคะ
ถือว่าพยายามมากครับแบบ ทรมานทุกวันครับไม่มีวันไหนไม่เจ็บเอ็นร้อยหวายเลยครับหลังจากผ่ามา
อืม แต่มันก็
จนถึงวันนี้ครับ <laughs> ยังเจ็บอยู่
วันนี้ก็ยังเจ็บอยู่แต่สภาพจิตใจก็แข็งแกร่งมากขึ้นด้วยเหมือนกันถูกไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอน
กลับมาวันนี้ถือว่ามันตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างไหมในชีวิตที่เราคาดหวังเราเพียงพอแล้วหรือยังผลงานทีมดีเราติดทีมชาติเรากลับมาเล่นได้เหมือนเดิมเราได้รางวัล MVP มีอะไรที่อยากได้อีกไหม
คือรู้สึกว่ากลับมาเล่นได้แล้วดีได้รางวัล MVP ถือเป็นกำไรแล้วกันนะครับแต่หลังจากวันนั้นผมดีใจเสร็จผมก็รู้สึกว่าผมอยากได้อีก ผมแบบรู้สึกว่าไม่พอครับผมต้องการอีกเรื่อยๆจนกว่าแบบไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าผมจะไม่ไหวอ่ะ
อืม
มันไม่มี limit นะครับเหมือนแบบเท่านี้แหละก็อยากได้อีกอะไรได้อีกหน้าที่ของผมคือการซ้อมอ่ะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดีขึ้นไงครับ
อืม ค่ะ
คือแค่นั้นเลย แล้วเหมือนแข่ง TBL เสร็จรายการต่อไปก็เป็นดิวิชั่นณตอนนั้นเดือนธันวาต่อเลยครับ
อืม
แข่งแข่งแข่งมันก็แบบผลงานดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับอาจจะมีบางแมตช์แย่บ้างเพราะด้วยการบาดเจ็บมาทำให้เล่นไม่ได้เต็มแต่พอพักหายโค้ชเข้าใจเพื่อนร่วมทีมเข้าใจเราก็เป็นกำลังให้เราแบบค่อยๆไปครับพอแมตช์ชิงเราก็ได้แชมป์ดิวิชั่น1ในเดือนนั้นเหมือนกัน
อ่า
แล้วผมก็ได้รางวัล best center มาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็แบบ โอเค ผมดีใจมากวันนั้นแต่วันต่อมามันก็จบผมก็ซ้อมต่ออะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แค่นั้นไม่มีอะไรก็คือต่อไปเรื่อยๆ
ทุกวันจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ตลอดเลยเหรอคะ
ก็หมายถึงว่าทุกวันก็จะไปต่อเรื่อยๆไม่ยึดติดกับความสำเร็จ
อ่า
อันนี้เขาสำหรับผมเลยผมไม่ยึดติด
อ่า
มีบ้างนิดนึงแต่ต้องรีบปล่อยครับ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ถ้าเรายึดติดเราก็จะแบบไม่พัฒนานะ
อืม
จริงนะเรื่องจริง
รายการไหนทัวร์นาเมนต์ไหนกับทีมชาติที่เรารู้สึกว่าเราอยากแก้มืออยากแก้ตัวแล้วเราก็อยากจะพาทีมชาติไปคว้าแชมป์ไปคว้าเหรียญใกล้ๆมานี้มันมีซีเกม กับซีเกมเองเราตั้งความหวัง เกี่ยวกับเรื่องผลงานไว้ไหมคะ
ถ้าผลงานในเมื่อก่อนใช่ไหมครับไม่มีว่าจะย้อนกลับไปครับเพราะว่าตอนนั้นคือเราเก่งแค่นั้นเราก็ทำดีที่สุดในตอนนั้นแล้วครับได้เหรียญทองแดงปี 2017 ได้เหรียญเงินปี 2019
อืม
ที่เราจะเจออีก5เดือนอย่างเงี้ยครับเราแน่นอนว่าเราคาดหวังอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งอยากให้ประเทศไทยได้เหรียญทอง แต่เราก็ ต้องพยายามละกันครับเพราะว่าตอนนี้เราก็รู้อยู่ว่าเรามี ที่หนึ่งอยู่แล้วที่เขาแบบครองที่หนึ่งมาตลอดยาวนานก็คือฟิลิปปินส์
ค่ะ
เราก็คาดหวังว่า สักวันเราจะ ชนะเขาได้สักวันหนึ่ง
อืม
แต่ตอนนี้คือก็ซ้อมให้เต็มที่ในทุกๆวัน
คือพูดง่ายๆว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ไปก่อน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วเรื่องของทีมชาติจะยังไงก็แล้วแต่ต่อให้ คุณอาจจะไม่ติดในครั้งนี้แต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนร่วมทีมยังหวังว่าทีมชาติไทยจะมีผลงานที่ดีถูกไหมคะ
ใช่ครับคือเราอย่าคิดไปก่อนผมบอกให้ถ้าแบบเราคาดหวังไปเยอะเกินอ่ะแล้วเราคิดไปก่อนอ่ะมันจะทำให้เรากดดันเกิน แล้วแบบค่อยๆดาวเรา
อ่าอ่า
ค่อยๆดาวเราดังนั้นคือเรารู้แล้วว่าเราจะมีทั้งติดและไม่ติดเราแค่ยอมรับมันแล้วเราก็สู้มันไปเลยอย่าไปคิดอะไรเยอะ
อืม
ไม่ต้องมีแผน B หรอกบางทีเอาแผน A อย่างเดียวเลย ถ้าคุณมีแผน B เยอะ ก็แปลว่าคุณเปิดทางให้ตัวเองแพ้แล้วเปล่า อย่างเงี้ยครับพยายามอย่าคิดเยอะครับ
อ่าอ่ามีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่ ชีวิตเขาในวันนี้อาจจะแบบย่อท้ออาจจะแบบล้มเหลวให้กลับมาสู้แล้วก็ลุกขึ้นใหม่บ้างไหมคะ
ครับก็สำหรับคนที่ย่อท้อคนที่ล้มเหลวในแต่ละวันหรือคนที่เศร้านะครับคือผมมองว่าเรื่องพวกนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่จะมากดตัวเราให้มันแย่ลงทุกวัน แต่ผมมองว่ามันคือบันไดครับที่ทำให้แบบ เราค่อยๆเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จไปในแต่ละวันมากกว่าครับ
อืม
อย่าเอามันมาทำให้เราต่ำลงผมว่ามัน มันต้องก้าวไปทีละนิดทีละนิดครับ
อืม
ผมเจอทุกวันเหมือนกันเรื่องที่มันเศร้าเรื่องที่มันย่อท้อมีครับมีอยู่แล้ว
อืม
แต่คือคุณนอนคืนนี้ตื่นมามันก็คือวันใหม่เริ่มใหม่ครับ แค่นั้นแค่นั้นจริงครับ
อืม ใช่แค่นั้นจริงๆเพราะเราจะเห็นจากที่คุณปาล์มเขาต่อสู้กับอาการบาดเจ็บผ่าไม่รู้มาแล้วต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ก็ยังสามารถกลับมาเป็นนักบาสเกตบอลที่มีชื่อเสียงที่ยังทำผลงานได้ดีเหมือนอย่างในทุกวันนี้เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ร่างกายกลับมาสู่ภาวะปกติได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ที่มาแบ่งปันมุมมองและก็ประสบการณ์ดีๆกับเราขอบคุณนะคะ
แค่นั้นจริง ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ